สวัสดีองค์ประชุมทุกท่านนะครับและผมพี่ชามนะครับ อยากจะขอกราบเรียนท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติทุกท่านก็ถึงวาระที่เราจะต้องมารวมกันหาทางออกเรื่องนี้ให้มันจบ ในวาระนี้กันสักที นะครับ ผมก็นำเสนอแค่นี้ถึงมารวมกันที่นี่ครับ เชิญคุณสรันครับ
ท่านครับ ผมอยากถามท่านว่าทำไมเราต้องมาหารือกันที่นี่ครับท่าน
เนื่องจากว่าที่เราต้องมาหารือกันในโชว์รูมของโตโยต้าแห่งนี้ก็เพื่อ เป็นความลับถ้าเราประชุมพูดคุยกันในวันนี้เราไปใช้สถานที่อื่นคำประชุมของเราคำพูดทุกคำอาจจะรั่วไหลได้
ผม เห็นกับสิ่งดีๆที่ท่านอยากจะอภิปรายอ่ะเชิญเสนอยัดหา
ญัตติครับ
ผมชอบดูคุณเฟสเฟ่ คุณเสนอญัตติเลย
ดังนั้นผมขอ กราบเรียนเชิญท่านสำรีครับอาวุโสที่สุดเชิญครับ
เฮ้ยถามหน่อยน้องดูดมา เฮ้ยน้องอย่าผิดกฎหมายนะพี่จับหมดนะพี่บอกก่อนพี่ไม่ไว้หน้าใครอย่างนั้นน่ะถ้าใครทำผิดแต่ผมจับหมด นะ
สวัสดีท่าน คุณพิจารณ์บอก
ขออนุญาตท่านสำรีครับขออนุญาตท่านนิดนึงนะฮะ
ได้
คุณสรันรู้ว่าเพื่อนสมาชิก ชอบก็อย่าหันไปทางนั้นเยอะ เพราะนั้นเขาก็เป็นคนเส้นตื้น นะฮะคุณหันไปเขาก็ขำตายเลยอย่างเงี้ยการประชุมของเราก็ไม่ดำเนินไปไหน
เชิญครับท่าน
อันไหนที่ผมไม่ชอบบอกตรงๆผมเคยให้ส้นตีนมาแล้ว
ท่านสำลีครับถอนคำว่าส้นตีนด้วยครับ
อ๋อได้เหลือข้อตีนอย่างเดียวก็ได้
ครับ
นะ
คุณอาสำลีในฐานะคุณอาก็สนิทกับพ่อผม ผมว่าคุณอาเนี่ยพูดเข้าเรื่องเลยดีกว่า
เองพูดอะไรเองก็ดูรุ่นด้วยนะดูรุ่นด้วย
พี่วันผม เต้มงเท่งมง ขอจับมือหน่อยพี่
เฮ้ยจับอะไรมันยังเป็น คนอย่างคุณน่ะ อีกไกล ระวัง
มึงก็ต้องระวัง
มึงฟังกูให้ดีนะ มึงผ่านบางบอนเท้าแว่นมึงไม่เละอย่าเรียกกูว่า โอ้ยแค่นี้พอ
คุณใจเย็นนะครับคุณสลันตกใจ ดีจริงๆเลยบทไม่ต้องจำเล่นนะอย่างเดียว ยติที่เราจะคุยกันนี้ก็คือเรื่องภายใน
ภายในประเทศเหรอครับ
ภายในครอบครัวพวกเราเนี่ยแหละครับ เคลียร์ให้จบแล้วก็สรุปกันในวันนี้สักที คุณสลันว่าไงครับ
เรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆคุณเป็นไรเนี่ย คุณนี่เรากำลังซีเรียสกันอยู่คุณมารวมดีแบบนี้ไม่ได้ มันเป็นเรื่องระดับบ้านเมือง
คุณตกใจอะไรเนี่ย คุณตกใจอะไร
เชิญเสนอยติครับท่าน
เสนอไปตั้งนานแล้ว ที่ผมบอกว่าเป็นเรื่องภายในนี่คือญัตติครับ
อ๋อโอเคผมขอโทษฮะ
เอาอย่างนี้ดีกว่าผมสรุปให้แล้วกันนะในฐานะว่าผมก็อยู่ในวงการนี้นะถ้าตามรุ่นแล้วผมก็รุ่นใหญ่ นะแต่ก็ไม่ได้ข่มใครคุณก็น่าจะรู้ว่าผมอดีตวีรบุรุษนาปัง นะครับถ้ามีปัญหาอะไรก็ปรึกษาได้
คุณมงเท่งมงก่อนเลยดีกว่า
คนอย่างผมเนี่ยขอบอกเลยเลยกัน ไม่เคยไปกู้ใครอยู่แล้ว คนอย่างผม
น้องไม่ต้องตื่นเต้นพวกพี่รุ่นใหญ่นะฟัง
คนอย่างผมไม่เคยมากลัวใครอยู่แล้ว
แล้วเรื่องในครอบครัวเป็นไงครับ
อุ้ยผมก็ตีหมดอะมาดิ
ตีรันฟันแทง
ตีหม้อตีหม้อ การละเล่นพื้นเมืองของไทย
พื้นบ้านครับพื้นบ้าน ไม่ใช่พื้นเมือง
ไม่พื้นบ้าน
ตั้งแต่ตอนสอบนะพื้นเมือง
ปิดตาตีหม้อ
ผมตีหมด
เอาแล้วทางครอบครัวทางคุณมงเท่งมงว่าไงนะฮะทางลูก
เมื่อล่าสุดนี่เอง
เมียมาว่าไง
สลบคาตีนผมเลย
เตะเขาเหรอครับ
เหยียบหลังเมีย
แล้วเรื่องที่เราอยากจะไปไหนไปนู่นไปนี่แล้วเขามาบังคับปิดกั้นเรามีบ้างไหมครับเราพูดได้หมดเลยเคย
ปลดปล่อยกันบ้างผมว่า
สามารถไปไหนตอนไหนได้ใช่ไหมครับ
ทุกที่
บุ๊กไว้ก่อนหรือเปล่าว่าวันนี้จะลงพื้นที่นี้วันนี้จะลงพื้นที่นี้
ไปได้หมด สามารถจะเคลียร์ทุกพื้นที่ได้หมดยกเว้นเสียว่าเพื่อนเนี่ยไปปากโป้งหรือเปล่า
อันนี้สำคัญมาก
ถ้าเพื่อนไปพูดมากอย่างเงี้ย
อันนี้ผมขอแย้ง
ไม่ดี
เดี๋ยว
คุณลุงวิจารณ์ที่เขาบอกว่าเขาลงพื้นที่
ทุกที่
แต่วันนั้นผมได้ไปลงพื้นที่ที่พัทยาหลังจากเสร็จภารกิจในการเยี่ยมเยือนประชาชน
ครับ
ผมก็รอเขา
ครับ
นั่งกินหมึกช็อต อยู่ริมทะเลเหตุการณ์ไม่คาดฝัน
ยังไงฮะ
ผมอยากจะกลับพื้นที่บางบอน
ครับ
ก็กลับไม่ได้ผมต้องรอคุณมงเท่งมงเข้าไปตะเวนใน Walking Street อีกครั้งหนึ่ง
พี่ว่าผมขอจับมือหน่อยดิ
หลังจากนั้นคุณสลาก็รู้ดิ เขาบอกคุณสลาว่ายังไง
เขาบอกว่าในนั้นมีสมาชิก ที่จะจับมือทำ ธุรกิจบ้านธุรกิจเมืองกับชาวรัสเซีย แต่พื้นที่นั้น
การค้าต่างประเทศ
ถูกต้องแต่พื้นที่นั้นเขาไม่ให้คนไทยหรือคน ประเทศอื่นเข้าไปบางประเทศเขา ก็เข้าไปจนได้
ใช้อำนาจอะไรเข้าไปฮะ
เขาใช้เส้นสายจากร้านที่เขาไป แล้วเขาก็ถามว่าทำยังไงได้ไหมขอครั้งหนึ่งในชีวิตให้เขาได้ไปเจรจากับชาวรัสเซียในนั้นได้ไหม เขาเข้าไปได้ แล้วหลังจากนั้นทางเขาเรียกว่าที่ประชุม มันมีกล้องวงจรปิดเขาไปเอาผ้าคลุมกล้องวงจรปิดใช่หรือเปล่า
ไอ้สัตว์ คุณจ่าครับนะครับผมมีหลักฐานเรียนเพื่อนๆสมาชิกที่อยู่ในสเปซ
ครับเชิญครับ สภา
นี่
ห้องประชุม
คือภาพของคุณมงเท่งมงในค่ำคืนนั้น
ขยายนะฮะ รัสเซียผ่องมา
พี่บอล ขอดูหน่อย
คุณสลันมานี่
โอ้ย
คุณมงเท่งมงคุณได้อยู่นั้น
ก็น่าซื้อละขนาดเนี้ย
มือถือของใคร เมื่อสักครู่นี้
คุณถามทำไม
ผมขอซื้อต่อ
คุณหน้าเนอร์เริ่มซีดสาอะไรไปหมดเลยนะ
ผมเองก็ตกใจเหมือนกันในสคริปต์ไม่มีบทแบบนี้นี่นะ
อ่ะไม่เป็นไรเรื่องนี้ว่ากันไปอ่ะแล้วก็ คุณวันล่ะครับ
ตอนนี้ผมก็เป็นสสที่ตอนนี้เดินเดี่ยวละ
แล้วคุณไม่แยกกับใครอ่ะ
แยกกันทำงาน
ใช่ผมลงพื้นที่
ต้องลงพื้นที่
คุณต้องลงพื้นที่ทั้งหมด50พื้นที่ แต่คุณกลับมีปัญหาคุณบอกว่าคุณจะพาลูกพรรคมาแต่ทำไมคุณถึงไปคนเดียวมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
เหนื่อยเหนื่อย มีเหนื่อยมีเหนื่อย
อ่ะของพี่วันก็โอเคแล้ว
โอเคโอเคโอเค
ก็ถือว่าแข็งแรงแข็งแรงเพราะแข็งแรงมาโดยตลอดอยู่แล้วยังไงก็ต้องแข็งแรงนะฮะของจริงก็คือของจริงอยู่วันค่ำ
ครับ
ส่วนขออนุญาตละลาบละล้วงท่านป่าสำลีนิดนึงนะฮะ พื้นที่ของท่านอยู่ซอยหทัยราษฎร์นะครับแต่ว่ามีคนรายงานมาว่าป๋าเนี่ยนะฮะไปดูแลแต่โคราชทำไมทิ้งหทัยราษฎร์ไปล่ะฮะ
ใช่ คือมันไม่ได้ใช้คำว่าทิ้งนะครับผมก็ยังดูแลอยู่เสมอต้นเสมอปลายแต่มันมีปัญหาตรงที่ว่าผมเป็นข้าราชการผมต้องไปตรวจงานผมไปตรวจยาแสบตรวจนะฮะ
ครับ เสพติดนะ
อ๋อใช่ผมไปตรวจยาเสพติดที่พื้นที่
คุณสรันล่ะครับของคุณ
วันนี้ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่ผมขอสุดท้ายเลยแล้วกัน
ครับ
มันมีเรื่องราวอ่ะวันนี้เรื่องราวของบ้านเรา
ไม่ใช่เอ็นวิท เชิญคุณสรันครับ
เรามีปัญหา ทางบ้านเมืองเริ่มจากพื้นที่ของผมเป็นพื้นที่แรกพื้นที่แรกของผมอยู่ เรียบทางด่วนลาดพร้าว
ครับ
ที่ผมต้องดูแล
ครับ
แต่มันเกินแก้ไปซะแล้วพื้นที่นี้ นี่ผม เคยมีรถไต่เต้ามาเรื่อยๆจนวันหนึ่งผมประสบความสำเร็จผมก็อยากจะได้ในสิ่งที่ผมต้องการเขาก็ด่าผมว่าจะเอามาหาพ่อมึงเหรอทั้งที่พ่อผมตายไปแล้ว ผมจะหาพ่อผมทำไม
แน่
ใช่ เป็นพื้นที่ที่ผมอยากจะบอก
เหนื่อยเหนื่อย
ไอ้เหี้ยเหมือนระบาย
มันบอกว่าไงรู้ไหมบอกว่ากูจะด่าจนกว่ามึงจะผ่อนหมดอะ
โอ้โหแล้วมันจะด่าอีกกี่ปี
โอ้โหอีกหลายปีฮะ
รุ่นนี้ขนาดนี้น่าจะผ่อน7ชั่วโคตรแล้วครับ
อันนี้เรื่องแรกนะฮะ
โอเคเอาเรื่องต่อไปเอานี่เรื่องนี้ก็ได้เรื่อง
อันนี้รองเท้าที่ผมเคยสะสมเอาไว้ผมชอบรองเท้า Converse วินเทจเขาบอกว่าไม่ได้ใส่แล้วซื้อมาทำไมเขาแอบเอารองเท้าเหล่านี้ไปขายผมอยากไปออกกำลังกายผมก็ไม่สามารถทำได้
ซึ่งเป็นของของเรา
ของผมไม่ขายได้ยังไงล่ะและอีกเรื่องหนึ่ง
ต่อไปฮะ
จากผู้หญิงที่ดูเหมือนเด็กอินเดียธรรมดา
ครับ
ผมเนี่ย อุตส่าห์ชุบเลี้ยงเขา ทำให้เขาดูดีขึ้นดูสภาพสิฮะที่6 ปีผ่านมาผมทำให้เขาดีขึ้น
โอ้โห
นี่
เปลี่ยนลุคเลยอ่ะ
จากเมื่อกี้นะฮะ
บอกได้เลยว่าสิ่งที่ผมให้ทุกอย่างเนี่ยทะเลาะกับผมเนี่ยผู้หญิงคนนี้เหลือแค่กางเกงในตัวเดียว
หมดตัวเลยว่างั้น
หมดตัวเลย
ถ้าเลิกกันเนี่ยนะ
แต่ผมไม่สามารถทวงได้ผมไม่สามารถทวงของเขาได้แต่เขาสามารถเอาของทุกอย่างจากผมเนี่ยให้ผมเหลือกางเกงในตัวเดียวได้
ไม่ใช่ผู้หญิง
ใช่ฮะเป็นความไม่โปร่งใส
โอ้โหนี่มุกเมิกอะไรเต็มไปหมดเลยนาฬิกาก็แพงๆกินหรูอยู่สบายเลยนะเนี่ย
กินหรูอยู่สบายครับแต่เป็นการทำงานแบบเอารัดเอาเปรียบ
เอ็กคุณสลันพูดไปเลยครับเอาเปรียบอะไรยังไงฮะ
แค่รับโทรศัพท์ที่ไหนคะราคาเท่านี้ค่ะวาง
คุยแค่นี้
แค่นั้นเองแต่กลับถือเงินได้ทุกบาททุกสตางค์ผมนี่ต้องแหกขี้ตาแหกรูตูดตื่นมา7 โมง 8 โมง ผมตื่นมาผมทำงานคนเดียว ผมทำทุกวันเดือนนี้ตั้งแต่วันที่1
ไม่มีหยุดเลย
ผมนับได้เลยอาจารย์โคงอาจารย์โคงอาจารย์โคงจริงร้อยจริงร้อยเข้ามาดิครับเข้ามาดิครับ
ใจเย็นนะใจเย็น
มันอัดอั้น คุณสบายนี่ ผมนะผมต้องมาแต่งตัวอะไรแบบนี้ผมไม่ได้มีโอกาสแต่งตัวดีแบบคุณเลย
อย่างนี้เราก็ขอหยุดหน่อยสิฮะ
ผมขอหยุดแล้วเขาบอกว่าไม่ได้
เอาทำไมหยุดไม่ได้อะฮะเราเหนื่อยฮะ
ลูกต้องเรียนเรียนธรรมดาไม่ได้ซะด้วย
เรียนอะไรฮะ
ไปเรียนอินเตอร์ผมก็หวังว่าลูกผมจะดีขึ้นลูกผมเรียนอินเตอร์คนเล็กตั้งแต่อนุบาล
อ่าฮะ
จนตอนนี้7 ขวบ
7 ขวบ
มีโอกาสได้ไปเจอวันนั้นไปรับลูกเจอครูฝรั่งมากับเขา
ครับ
จูงมาด้วย
ครับ
คุณครูเขาพูดภาษาอังกฤษแบบลูกผมตอบมาเลยผมชื่นใจ
โอ้โหแบบตอบภาษาอังกฤษป๋อเลย
ฮะฮะ
ใช่
ให้หรือเปล่า
ไม่ให้ฮะไม่ให้ฮะเลย
สรุปแล้วเรื่องนี้พวกเราก็ยังปัญหาภายในบ้านเลยยังเคลียร์กันไม่ได้อยู่
เดี๋ยวครับเรื่องราวของคุณสลัน
ครับผม
มันยังมีที่มันรู้สึกว่าผมไม่รู้ว่าคุณใช้ งบส่วนตัวหรืองบหลวงกับพฤติกรรมแบบนี้
ผมทำอะไร
เฮ้ยอ้าวคุณ
1,500,000คุณเอางบมาจากไหน
จริงๆแล้วเนี่ย เสื้อตัวเนี้ยเป็นเสื้อจากพ่อค้า
ตั้งแต่
ร้านวินเทจน้องโจ้
ครับครับ
จริงๆเนี่ย ผมจะไม่ค่อยออกสื่อ ผมจะไม่ค่อยไปเอฟเสื้อใคร
ครับ
กลางไลฟ์อยู่แล้วแต่ครั้งนั้นผมได้มีโอกาสผมอดรนทนไม่ไหวว่าผมอยากได้เสื้อตัวนี้จริงๆ
ชอบมาก
ถูกต้องฮะผมก็เลยประมูลไป เสื้อตัวนี้จบที่ราคา 4,500
อ้าวแล้วราคานี่คืออะไร
พ่อค้าคนอื่นเขาฝากมาทวง
อ๋อ รวมจากที่อื่นด้วย
ใช่ฮะ
ก็เลยใช้เข้าไปเลย
ถูกต้องฮะคนบ้าเท่านั้นที่จะซื้อนะ
กราบเรียนเพื่อนๆสมาชิก
ครับ
ผมอยากจะรู้ว่าเราเสนอญัตติวันนี้แล้วท่านล่ะ
ครับ
ท่านมีปัญหาอะไร
จริงๆแล้วเพื่อนๆสมาชิกก็เห็นอยู่แล้วถ่ายกันมา 2-3 ฉาก ผมเคยมีปัญหาอะไรกับเขาไหมล่ะก็ปล่อยให้เขาทำงานกันสะดวกราบรื่น ไม่มีอะไรทั้งสิ้นพวกเราทำอะไรไม่ได้หรอก มันก็ได้แค่นี้ได้แค่พูดวิจารณ์สนุกสนานกันไป เอาภาพมายืนยัน ทำเหมือนเก่ง เหมือนมีปัญหา สุดท้ายแล้ว ก็ต้องกลับไป รับใช้คนในบ้านเหมือนเดิม
ครับ
หรือใครมีปัญหาอะไรล่ะใครจะไปหือเขา คุณน่ะ คุณมีปัญหาไหม
มีแต่ไม่กล้าหือต้องแอบเข้า
คุณ มงทั้งมงอ่ะ
ผมก็แค่อยากจะลงพื้นที่บ่อยๆครับผม
<laughs> คุณวันล่ะครับ
ในบ้านไม่มี มีแต่คนนอกบ้าน
แต่สุดท้ายแล้วมันก็เป็นหน้าที่ของเราที่จะต้องจัดการ
ตา
แค่นั้นเอง
เป็นหน้าที่ของเราที่จะต้องจัดการ
ทำกันไป
มีงานก็ทำ อย่าไปหืออย่าไปอือมีงานกี่งานทำให้หมด มี50งานก็ทำ50งาน เราอย่าไปเครียดอ่ะยืนกันมา
ครับ
พร้อมกัน แล้วคุณร้องตามผม
ครับ
คนไม่ชอบ
คนไม่ชอบ
ทำไรก็ไม่ใช่
ทำไรก็ไม่ใช่
จะพูดอะไร
จะพูดอะไร
ก็ไม่เข้าตา
ก็ไม่เข้าตา
พี่ผมร้องเพลงนี้เพลงเดียวนะ
ก็มาดิครับ ก็มาดิครับ อยากรู้ว่าเป็นยังไงถ้าอยากข้องใจก็มาดิครับ ก็มาดิครับ ก็มาดิครับ ทั้งโหดทั้งมันทั้งหารีบๆอย่าช้าก็มาดิครับ